หมอเชื่อว่าปัญหาริ้วรอยต่างๆบนใบหน้าบ่งบอกถึงตัวเลขที่มากขึ้นตามวัย สร้างความแก่ให้กับใบหน้าของเราค่ะ ฟังแล้วก็รู้สึกเจ็บมากเลยใช่ไหมคะ อยากจะลองฉีดโบท็อกดู แต่ไม่รู้ว่าโบท็อกริ้วรอยเนี่ยจะทำให้ริ้วรอยของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้าง เดี๋ยววันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนอื่นต้องมารู้ก่อนนะคะว่าโบท็อกเนี่ยคืออะไร โบท็อกเนี่ยเป็นสาร botulinum toxin ค่ะ เราฉีดไปเพื่อให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อขึ้น เราก็จะนำประโยชน์ตรงนี้นี่แหละค่ะ มาใช้ในการปรับรูปหน้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดลดริ้วรอย ลดขนาดของกล้ามเนื้อกรามให้เล็กลงทำให้รูปหน้าของเราดูวีขึ้น หรือว่าฉีดเพื่อทำให้เกิดการยกกระชับของใบหน้าค่ะ แต่วันนี้เราจะโฟกัสแค่การฉีดโบท็อกริ้วรอยเพียงอย่างเดียวค่ะสำหรับการฉีดโบท็อกริ้วรอยเนี่ยเราจะใช้ตัวโบท็อกไปลดการทำงานของกล้ามเนื้อในการแสดงสีหน้าค่ะ ก็จะทำให้ริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้าเนี่ยดูลดลงและดูตึงขึ้น นอกจากนั้นค่ะจะทำให้หน้าของเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ขึ้น และที่สำคัญนะคะ การฉีดโบท็อกริ้วรอยเนี่ยสามารถป้องกันให้เราเนี่ยไม่เกิดริ้วรอยถาวรในอนาคตได้ด้วยค่ะ โดยปกติแล้วเนี่ยริ้วรอยจะมีทั้งหมด 2 แบบค่ะ เป็นริ้วรอยที่เกิดตอนแสดงสีหน้ากับริ้วรอยถาวรค่ะ เรามาที่ริ้วรอยแบบแรกเลยนะคะ คือริ้วรอยที่เกิดจากการแสดงสีหน้าค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เวลาที่เราเกิดการเลิกหน้าผากขึ้น เราก็จะเห็นเส้นบริเวณหน้าผากค่ะ หรือทำการขมวดคิ้วก็จะเห็นร่องตรงช่วงระหว่างคิ้วนะคะ หรือเวลาที่เรายิ้มตาหยีๆก็จะเกิดเป็นรอยตีนกาขึ้นอย่างที่เรารู้จักค่ะ และอย่างสุดท้ายก็คือรอยย่นบริเวณจมูกเวลาทำหน้ามู่ๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเกิดขึ้นบริเวณตรงนี้ ซึ่งริ้วรอยประเภทนี้นี่แหละค่ะ การฉีดโบท็อกเนี่ยสามารถแก้ไขได้และใช้เวลาไม่นานเพียงแค่ 2 สัปดาห์เท่านั้นหลังจากฉีดโบท็อกลดริ้วรอยไป ริ้วรอยจากการแสดงสีหน้าก็จะดูตึงขึ้นและหน้าของเราก็จะดูอ่อนเยาว์ขึ้นค่ะ อย่างที่2นะคะริ้วรอยถาวรค่ะ เราจะเห็นได้ชัดเลยค่ะ แม้กระทั่งคนไข้ไม่ได้แสดงสีหน้า และใบหน้าอยู่นิ่งๆ เราจะเห็นเป็นร่องลึกตามรอยเส้นริ้วรอยเวลาที่เราแสดงสีหน้าเกิดขึ้น ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเจอบริเวณหน้าผากระหว่างคิ้วและเส้นบริเวณช่วงหางตาค่ะ แต่หมอบอกก่อนเลยนะคะ ว่าริ้วรอยประเภทนี้เนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้ด้วยการฉีดโบท็อกซ์ค่ะ แต่เขาสามารถทำให้ดูดีขึ้นได้จากการเติมเต็มด้วยการใช้ฟิลเลอร์ หรือการทำเลเซอร์เพื่อกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวทำให้ผิวที่ดูเป็นร่องลึกเป็นริ้วรอยเนี่ยดูฟูและดูตื้นขึ้นได้ค่ะ อย่างที่หมอได้เล่าให้ฟังนะคะว่าการฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยเนี่ยสามารถแก้ไขริ้วรอยที่เกิดตอนแสดงสีหน้าได้ ดังนั้นตำแหน่งที่เราจะสามารถแก้ไขด้วยโบท็อกซ์เนี่ยก็จะมีบริเวณหน้าผากระหว่างคิ้ว ตีนกาและรอยย่นจมูกค่ะ และมีอีกจุดหนึ่งค่ะที่คนไข้อยากจะฉีด มากๆเลยก็คือริ้วรอยบริเวณใต้ตานั่นเองค่ะ ถามว่าฉีดได้ไหมตอบเลยว่าฉีดได้ค่ะ แต่ฉีดได้แค่ในบางเคสเท่านั้น หมอจะไม่ค่อยแนะนำในคนไข้ที่มีถุงใต้ตาที่ดูหย่อนค่ะ เนื่องจากว่าเวลาที่เราฉีดเราจะไปคลายกล้ามเนื้อเขาถูกต้องไหมคะ ก็จะทำให้ถุงใต้ตาบริเวณนั้นเนี่ยดูหย่อนลงมาอีกค่ะ เราอาจจะต้องแก้ไขด้วยวิธีอื่นๆในคนไข้กลุ่มนี้นะคะ โดยสรุปแล้วนะคะสำหรับตัวหมอเองเนี่ยคิดว่าการฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยเนี่ยเป็นการรักษาหนึ่งในปัจจุบันที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะไปลดริ้วรอยขณะที่เราแสดงสีหน้าได้อย่างรวดเร็วและอย่างชัดเจนเลยค่ะ แต่ทางนี้ทางนั้นอยากจะฝากไว้นะคะ อยากให้คนไข้เลือกใช้ยาที่ได้มาตรฐานผ่านอย.เพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ฉีดโบท็อกซ์ริ้วรอยไปได้นานๆ และไม่เกิดการดื้อยาในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนไข้ท่านไหน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้หมอนิดนึงนะคะ หมอสัญญาเลยค่ะว่าจะทำคลิปดีๆ แล้วก็มีประโยชน์แบบนี้มาให้กับคนไข้ได้ฟังกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ